สวัสดีค่ะมื้อนี้เมชิตาก็สิได้มาเลาะป่าเนาะฝนตกโอ้สองมื้อสองเว้นเนาะพี่น้องเนาะสิพามาเบิ่งน้ำว่า น้ำไหลขนาดไหนเนาะป่าเนาะค่ะเนาะ น้ำไหลขนาดไหนเนาะป่าเนาะ ก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่อ่าพลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของเมชิตาหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อาจารย์มาเบิ่งกันจ้าผู้น้ำหลายๆนะพี่น้องเนาะ กสิมาทายเบิ่งเนาะ พายุเข้าเนาะค่ะกสิตกทั่วกันเนาะค่ะเนาะนี่ น้ำหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะนี่ อ่ะมีผักมีอย่างเนาะค่ะเนาะมีผักอีฮีนเนาะค่ะเนาะ ผักอีฮีนเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ชิตาสิไปทั้งพุ่นเนาะค่ะว่าสิมีผักอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ น้ำหลายหลายพี่น้องเนาะค่ะเนาะ กลับมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาเด้อมาชมอ่ะป่าธรรมชาติกับแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ฝนตกมาสองมือสองเว้นเนาะค่ะก็เฮ็ดให้น้ำนองเนาะค่ะน้ำนองหลายเนาะค่ะเนาะ น้ำนองหลาย เนาะ นี่มีเห็ดอีหยังเนาะ มีมีเห็ดเห็ดเห็ดอีหยังก็บ่รู้เนาะค่ะก็จะมีเห็ดหลายอยู่เนาะค่ะเพิ่นเขาเจ้าก็มาเก็บอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่น้ำก็หลายเนาะค่ะเนาะ พี่ตาที่มาเที่ยวป่าเนาะค่ะเนาะตะล่อนตะล่อนแบบนี้แหละ ก่อนจะไปทำงานทำการกะ เที่ยวป่าเที่ยวดอนก่อนเนาะค่ะเนาะ เสียงอาจสิแหบสิแห้งเนาะนะเพราะว่าไม่ชิตาบ่ค่อยสบายปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ก็ไอเนาะค่ะเนาะไอ อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่ากินน้ำมันพืชหรือเปล่าที่ว่าทอดอีหยังเนาะค่ะเนาะก็สิเกี่ยวก็อาจสิตากแดดตากฝนประมาณนี้เนาะค่ะ มันอาจสิเกี่ยวกันเนาะค่ะเนาะ ก็ safety เจ้าของไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ถึง อันเฮาอันแบบว่าก็ตั้งสติอยู่เนาะค่ะเนาะถึงเวลาถึงอีหยังเฮาก็ตั้งสติอยู่เนาะค่ะเนาะ อันขาดสิเป็นหยังมันก็บ่แคล้วเนาะเนาะค่ะเนาะก็ ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็มีชิตาก็บ่ได้เป็น อ่าบ่ได้คิดอีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนาะค่ะเนาะ แต่แต่บุญแต่กรรมเนาะค่ะในสภาพแบบนี้กะ แล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะค่ะเนาะกรรมดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่บุญแต่กรรม ว่าเมชิตากะ ปลงแล้วเนาะปลงแล้วเนาะค่ะเนาะบ่อยากคิดอีหยังมากมายเพราะคิดไปจิตกระตกซื่อๆเนาะค่ะเนาะ คิดมันในความดีต่อไปเนาะค่ะเนาะเฮาเฮ็ดดีเฮาก็ต้อง อาตายดีหรือว่าจังใดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดชั่วก็ต้องตายชั่วเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ พี่ตาก็ยึดมัน ว่ามีพี่ตาก็ทำบุญทำทานอยู่เนาะค่ะเนาะกะ แล้วแต่นะพรหมลิขิตเนาะค่ะเนาะ สิเฮ็ดให้เฮาเป็นจังใดสิเฮ็ดให้เฮามีชีวิต สิว่าอ่ะ <laughs> มีชีวิตดีหรือว่ามีชีวิตบ่ดีก็แล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะค่ะเนาะ พี่ตาก็แล้วแต่บุญแต่กรรม <coughs> อาจารย์มาเบิ่งกันจ้าผู้น่ะน้ำพี่น้องตกลงมาเนาะนี่ นี่ตา นี่พี่น้องเนาะเนาะ นี่ ว่าหนึ่ง นี่เนาะค่ะเนาะ เป็นป่าเป็นหยังเนาะมีตาก็สิมาเบิ่ง ความอุดมสมบูรณ์ของป่าเนาะค่ะป่าระบบนิเวศเนาะค่ะเนาะ ฝนตกมากก็จะประมาณนี้เดี๋ยว พักเพิกก็จะขึ้นเนาะค่ะจะยางยากจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ แม่น้ำก็จะหงเนาะค่ะเนาะฝนตกมากเนี่ย พวกเขียดพวกหยังก็จะ ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ พวกเพิ่นหาเห็ดหาหยังก็จะ หาได้หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ <coughs> เพิ่นหาเห็ดเพิ่นฮู้จักหม่องเนาะค่ะเพิ่นก็จะมาเป็นหมู่เข้าไปลึกๆเนาะค่ะเนาะ นี่ชิตาบ่ฮู้จักฮอดเห็ดอีหยังเนาะ <laughs> เพราะพื้นฐานเกิดในโคกในป่าเนาะ พื้นฐานเกิดในอ่ะ อ่าเกิดในไอ้เขาเนาะค่ะพี่ชิตาเป็นคนอ่ะ ตีนเขาเนาะค่ะเนาะ ว่าหลังเขาได้ค่ะอยู่ตีนเขา ตีนเขาเนาะค่ะเนาะ เป็นคนตีนเขาเนาะค่ะเนาะ ก็จะว่าเห็ดอีหยังไงเนาะค่ะเนาะ นี่ เอาไปต้นนั่นเนาะค่ะมันมีแตนเนาะค่ะ <laughs> จำได้ว่ามันมีแตน <laughs> นี่น้ำเนาะค่ะจะยางยากจักหน่อย เดี๋ยวก็จะมีผักพวกผักปลาพวกอีหินผักอ่ะอีหยังเกิดขึ้นเนาะจ้ะ สิบ่ไปทางปูนดอกอันนี้มีห้างแตนเนาะมันมีห้างแตนอยู่ที่แม่จิตาเห็นเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิท่ายอยู่ไกลๆเนาะสิบ่เข้าหาเพื่อนดอก โดนแตด <laughs> แตน แตน แตนตอดเนาะค่ะแตนตอดเนาะอัน อัน เขาใส่คุ้มตาเลยเนาะค่ะเนาะเขาใส่คุ้มตาเลย ก็จะเป็นพักพักพักกินคือกันเนาะกำลังจะเกิดขึ้นมาเนาะค่ะเนาะมีข้างแตน นี่ต้นนี้แหละค่ะเพราะว่าไม่ชิตาสิโบ สิโบเข้าไปนะคะจะเป็นต้น อะต้น ต้นมะกูเนาะค่ะเป็นต้นมะกู มีอยู่เนาะค่ะ ไม่ชิตาสิโบเข้าไปเดี๋ยวเคล็ดเนาะค่ะเนาะ จำได้แล้ว <laughs> เพิ่นหวงเพิ่นหวงต้นเพิ่นเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นป่าโล่งๆเนาะค่ะป่าโล่งๆ จะเป็นน้ำนะน้ำฝนตกมากก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ใสเนาะค่ะเนาะเห็นป่ะพี่น้อง เฮ็ดอีหยังมาแน่เนาะค่ะเนาะ เมชิตากะ ว่าอยากเข้าป่าลึกเดี๋ยวเมชิตากะบ่ถูก <laughs> กะบ่ถูกอีหลีพี่น้องกะบ่ถูกอีหลีบอกตรงๆเลย เพราะว่าเฮามาสันทัดกันนี่เดินป่าแถวนี้เนาะค่ะเนาะ พักนี่กะ กับกินกับปนเนาะก็อยากกินปน อยากกินปน กินปนป่าอ่ะ อ่าปนปัก ปนปลาทูเนาะค่ะอยากกินปนปลาทู กินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะนี่เขาสิเก็บไป หาเพิ่นขายข้าวเหนียวเพราะมันไม่ที่ตาบ่ได้ บ่ได้หนึ่งเนาะค่ะไม่ที่ตาบ่ได้หนึ่งไม่ที่ตาบ่ค่อยมีเวลาว่างเนาะค่ะเนาะ นี่น้ำเนาะค่ะเนาะนี่น้ำใสใสพี่น้อง กินก็ได้เนาะค่ะกินก็ได้เนาะเพราะว่าฝนตกมาใหม่เนาะค่ะฝนตกมาใหม่เนาะค่ะ เนี่ย ฝนตกแห้งค่ะตกเบิ้ลมือไว้เว้นมือว่านไม่ชิตาออกไปใช้บ่ได้ก็เลยสดแป๊บนึงแต่กระเน็ตก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ กะ นี่พี่ๆเพิ่นเขามา เบิ่งให้อยู่นะคะเนาะแต่ว่าเน็ตไม่ชิตาบ่ดีเนาะค่ะ เน็ต เน็ตเมชิตาไม่ดีเนาะค่ะเนาะก็อยาก เว้ากับพี่เพิ่นอยู่ พวกพี่ๆน้องๆเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเพิ่นก็ให้กำลังใจเมชิตาอยู่ ก็ถือว่าเพิ่นดีอยู่เนาะค่ะเนาะ พวกพี่ๆเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเพิ่นดีเพิ่นบ่ทิ้งเมชิตาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแค่เถาวัลย์เนาะค่ะเนี่ย เห็นว่าเพิ่นจะขึ้นที่จอมปลวกทีเดียวเด้อค่ะเนี่ย นี่เห็นว่าจอมปลวกพี่น้องเพิ่นจะขึ้นที่จอมปลวกทีเดียวเด้อค่ะเนี่ย เนี่ยเครือเถาวัลย์เนาะค่ะเนาะขึ้นที่จอมปลวกทีเดียวเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นน้ำเนาะฝนตกมากก็จะเป็นน้ำเห็นไหมชิตายางยากจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ยางยากจักหน่อยแล้วไม่ชิตา ก็สิล้าง เท้าสักหน่อยเนาะค่ะน้ำบุ้ยน้ำถึงคักเนาะค่ะน้ำเพิ่นอุ้ยสะอาดสะอาดคักเนาะค่ะเนาะ นี่ ไม่ชิตาสิล้างเท้าจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าเหยียบขี้ตุ่ม <laughs> เนาะค่ะเนาะ นี่ตาก็ ว่าไม่เฮ็ดอีหยังคือมาตายจังซี่เนาะค่ะ จะเป็นเฮ็ดอีหยังก็บ่รู้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่น <laughs> เพิ่นก็เฒ่าแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นก็ตายแบบนี้เนาะ ฝนตกมากเฮ็ดก็จะเปื่อยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดก็จะเปื่อย